ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เช้ามากเลย มาตลาดก็ลงรถไม่ได้นะคะ มาจึ้งอยู่ เนาะมันได้มาแล้วก็ต้องมาค่ะ อาชีพเราเปิดของก็ไม่ได้มานั่งเล่นกินกาแฟนะคะ เสร็จสับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วเตรียมจะกลับบ้านแต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าแบบไม่ขาดสายเนาะวรดาก็จะมารีวิวกระเป๋าผ้าคามให้ค่ะเพราะสินค้าเพิ่งมาเนาะมาเมื่อวานตอนค่ำวรดาก็จะมาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ สินค้าผ้าคามแท้สกลนครของเราโดยตรงนะคะ สตาร์ทคลิปนี้เป็นกระเป๋าผ้าคามนะคะ รวมหลายแบบนะคะ เราจะยกให้ท่านนำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเหมือนเดิมนะคะ สตาร์ทให้เลยนะคะ กระเป๋าผ้าคามตัวนี้นะคะก็เป็นเรียกว่ากระเป๋าผ้าคามแท้สกลนครนะคะ กระเป๋า1ซิปนะคะ กระเป๋า1ซิปยาวนะคะ หลายคนคงเคยซื้อกับวรดาไปแบบนี้นะคะ ด้านในมีหลายช่องมีหลายแบบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านในแล้วก็มีล็อกตัวนี้อีกนะคะ มีล็อกตัวนี้อีกนะคะนี่ใส่บัตรประชาชนใส่ ใบ หลายๆอย่างใบ ATM หลายๆอย่างได้นะคะ อันนี้นะคะเราจะยกให้ท่าน เป็น number นะคะ อันนี้ขอยก เซตที่1นะคะ เซตที่1ราคาเต็ม299แต่วรดาขายหน้าไลฟ์เราเพียง180 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะวรดาจะยกเซตที่1นะคะ จะยกเป็นเซตที่1ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้ท่านได้สินค้าตรงหน้าปกนะคะ เราให้ท่านเลยนะคะ เซตที่1ใบที่1นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ โอเค อันนี้ใบที่2นะคะ ขอสตาร์ทใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวท่านจะงงค่ะ อันนี้ใบที่2นะคะ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ ใบที่2นะคะ ที่3นะคะ ใบที่3นะคะ ดูเชิงดูลายน้ำขาวนะคะ ใบที่3นะคะ1ซิปยาวนะคะลดแค่180 บาทนะคะ1ซิปใบที่4นะคะ1ซิปใบที่4นะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนช่วงงานเกษียณได้เลยนะคะ เรามีกล่องผ้าคามด้วยนะคะ หากท่านใดอยากใส่ก็ทักมานะคะ ใบที่5นะคะ เราจะยกให้แบบนี้นะคะ ใบที่5นะคะ ราคาเต็ม299เราจัดโปรอยู่นี่แค่180 บาทนะคะ180 บาทดูมีด้านเป็นแบบนี้นะคะ ใบที่5นะคะ ให้ท่านดูท่านทักมานะคะ อันนี้ใบที่6นะคะ สินค้ามีเยอะนะคะ ช่วงนี้ท่านใดต้องการทักทายมาได้นะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ใบแค่180 บาทเท่านั้นเอง ใบที่6นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่6ลายนะคะ ท่านจะเอาหลายใบก็ได้นะคะ โอเค แล้วเรามาสตาร์ทเป็น2ซิปใหญ่ยาวนะคะ2ซิปใหญ่ยาววรดาจะยกให้ท่านดูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโชว์ด้านในเดี๋ยวท่านจะบอกว่าไม่เห็นด้านในเนาะบางคนก็เคยซื้อไปแล้ว บางคนก็ยังไม่เคยซื้อก็เลยจะยกให้ท่านดูชัดเจนนะคะ อันนี้สองซิปใหญ่นะคะ ราคา399แต่เราจัดโปรในนี้เพียง290อันนี้นะคะ1ช่องนะคะ ค่ะอีก1ช่องตัวนี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเขาเรียกว่า2ซิปใหญ่นะคะนี่ค่ะ อันนี้มีเยอะนะคะแต่วรดาจะโชว์ให้ท่าน3ใบท่านอยากได้กี่ใบทักมานะคะ ใบหนึ่ง390แต่วรดาจัดโปรอยู่ตอนนี้คือ290นะคะ2ซิป number 7 2ซิปนะคะ number 7 2ซิปนะคะ109 290 บาทนะคะโอเค2ซิปใหญ่นะคะ290 number 8นะคะนี่ค่ะดูด้านหน้าด้านหลังให้ท่านเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังให้ท่านเลยนะคะโอเค แล้วก็มา number 9นะคะ2ซิปใหญ่399ลดแค่290นะคะอันนี้คือ number 9นะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะโอเคนะคะอันนี้คือกระเป๋าซิปยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซิปสั้นนะคะ ซิปสั้นตัวนี้ราคา129นะคะ129แต่เราขายในหน้าไลฟ์เราเพียงใบละ100นะคะมีทั้งหมดตอนนี้อยู่4ใบท่านต้องการ ใบละ100ใบที่1นะคะ ใบที่1นะคะ ใบละ100ใบที่2นะคะ ใบละ100ใบที่2นะคะ ใบละ100ใบที่3นะคะ นี่ค่ะด้านหน้าด้านหลัง100/3นะคะ100/4นะคะ ท่านใดสนใจทักมา100/4นะคะทักมาได้ค่ะ เดี๋ยววรดาจะเอากระเป๋าน้อยมายกให้ท่านต่อกันไปนะคะ โอเคเรามารุ่นนี้อีกนะคะรุ่นนี้เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าใส่บัตรประชาชนใส่เงินเหรียญได้ครบนะคะตัวนี้นะคะ เราเคยขายอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ได้สบายจริงๆราคากระเป๋าตัวนี้99หรือ79นะคะแต่วรดาจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะช่วงนี้ในช่วงเดือนวันเกิดของวรดาใบละ60 บาทนะคะเอาเป็นของเกษียณฝากต้อนได้นะคะใบละ60 บาทกระเป๋าเงินเหรียญใบละ60 บาทนะคะกระเป๋าเงินเหรียญอันนี้มีเยอะอยู่นะคะช่วงนี้ท่านใดอยากได้หลายๆใบเอาไปงานเกษียณได้แน่นอนนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะอันนี้ลดแล้วจัดโปรใบละ60 บาทนะคะโอเค แล้วมากระเป๋าเหรียญรุ่นนี้สวยใช้จกตัดนะคะ ตัวนี้นะคะกว้างสวยราคาใบละ49แต่วรดาจัดโปรอยู่นะคะตอนนี้ใบละ40 บาทนะคะ40 บาทสวยอันนี้ใช้จกตัดนะคะ ใบละ40 บาทนะคะตอนนี้ยังมีสินค้าหากท่านต้องการนะคะนี่ค่ะสวยอันนี้ลดไปใบละ40 บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะใบละ40 บาทได้นะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะตัวนี้ช่วงนี้อาจจะมีแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นคามเหมือนกัน นี่ค่ะตัวนี้39 บาทนะคะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ39 บาทนะคะตัวนี้39ตัวนี้เราให้ท่านอยู่3ใบร้อยนะคะช่วงนี้ ช่วงงานเกษียณนะคะให้3ใบร้อย3ใบร้อยรวมกันกับพวกตุ่มหูต่างหูได้นะคะอันนี้รวมกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอากระเป๋าผ้าคามมาต่อให้ท่านด้วยนะคะโอเค อันนี้เรียกว่ากระเป๋าน้ำเต้าทองนะคะ กระเป๋าน้ำเต้าทองใส่เครื่องสำอางอย่างดีราคาตัวนี้ตอนนี้ขาย299 229แต่วรดายังจัดโปรหน้าไลน์เราอยู่150 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะกระเป๋าน้ำเต้านะคะใบที่1นะคะ150ใบที่2นะคะใบที่2นะคะ ใบที่3นะคะกระเป๋าน้ำเต้านะคะ <coughs> นี่ค่ะมีหลายกว่านี้มีเยอะแต่วรดาจะยกโชว์ให้ท่านเท่านี้ใบละ150ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนเป็นของเกษียณได้นะคะเรายังให้ท่านราคาเดิม150 บาทนะคะ แล้วเรามากระเป๋าย่ามนะคะ229เหมือนกันแต่ยังให้หน้าไลฟ์อยู่นะคะ150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะยังให้หน้าไลฟ์อยู่นะคะ150 บาท ช่วงนี้ก็ยังมีของอยู่นะคะท่านอยากเอาเยอะๆไปเป็นของชำร่วยของฝากได้เลยนะคะ โอเคนะคะมาต่ออันนี้ก็เป็นกระเป๋าผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะด้านในสายยาวสายสั้นสวยตัวนี้คือเราตัดมาเป็นแบบอย่างนะคะแบบอย่างแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะคะหมดแล้ววรดาเหลือไว้3ใบก็เลยขายหน้าร้านนะคะอันนี้เราขายให้ท่านเลยนะคะพิเศษในหน้าไลฟ์ของเราใบละ400 บาทนะคะตัวนี้เป็นคามแท้สกลนครนะคะให้400 บาทสายยาวนะคะ แล้วตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋า ผ้าเข็นมือ เคยตัดนานแล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้ตัดนะคะมันเหลือเป็นตัวอย่างอันนี้วรดาก็มาขายให้ท่านเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นผ้าเข็นมือมีซิปมีอะไรด้านในอย่างดีเลยนะคะ เราขายให้ท่านตัวนี้ก็โปรนะคะ300 บาทท่านใดสนใจทักนะคะ300 บาทนะคะ300 บาทพิเศษสุดๆเลยนะคะ แล้วมารุ่นนี้นะคะอันนี้จะเป็นผ้าสีครามแต่เป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะวรดาจะแนะนำท่านเลยคือผ้าพิมพ์ลายราคา139เราให้ท่านใบละ100ก็ยกให้ท่านละ100มาเรื่อยๆนะคะให้ท่านใบละ100ตัวนี้สินค้ามีเยอะอยู่แต่วรดาก็ให้ท่านนะคะตัวนี้กระเป๋าใบละ100ตัวนี้นะคะใบละ100 บาทนะคะ เพราะกระเป๋าตัวนี้ กระเป๋าตัวนี้มีอยู่2รุ่นนะคะใบนั้นกับใบนี้ใบนี้นะคะ ใบนี้99แต่วรดาให้ท่าน60 บาท อันนี้ก็มีเยอะค่ะแต่วรดาจะยกโชว์ให้ท่านเท่านี้ถ้าท่านอยากได้หลายใบยกมาทักมานะคะวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูก่อนนะคะให้ท่านเพียงใบละ60 บาทนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปแล้วก็จะกลับเพราะฝนจะมาตัวนี้ก็มาใหม่นะคะ อันนี้เป็นมัดย้อมคาม ใบละ120วรดาจัดโปรให้90 บาทนะคะ190นะคะ92นะคะนี่ค่ะดูเลย93นะคะ90ใบที่3 90ใบที่4นะคะ90ใบที่5 90ใบที่6นะคะ90ใบที่7อันนี้ออกข่าวเยอะท่านใดสนใจทักมาเดี๋ยวจะเอารุ่นละใบยกให้ท่านเลยนะคะ ละใบนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาราคา139วรดาจัดโปรหน้าไลท์ละใบละ100นะคะ100ที่1นะคะ100ที่2นะคะ100ที่3นะคะ100ที่4คือใบนี้นะคะ เราจะมีของมาเพิ่มเติมเรื่อยๆค่ะสินค้าของเรามีมาเรื่อยๆเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะท่านอยากได้ gift shop นี้นะคะมีนะคะนี่ค่ะ gift shop ของเราเนาะ gift shop มีกระเป๋าเนี่ยค่ะมีกระเป๋านะคะมีตุ้มหูโอ้ตุ้มหูยังไม่มีมีจุกผมนะคะมีพวงกุญแจนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีนี่เห็นไหมคะ สร้อยคอก็จัดโปรเพียงเส้นละ100นะคะตุ๊กตาอันนี้รวมกันได้นะคะ3ชิ้น100 บาทนะคะตัวนี้แต่กระเป๋านี้ไม่เกี่ยวกระเป๋าตัวนี้ลดได้40 บาทแล้วนะคะโอเคพ่อแม่พี่น้องนะคะ ถ้าท่านใดสนใจ gift shop ของเราในนี้ก็ทักมานะคะมีทุกอย่างพร้อมส่งให้ท่านนะคะวรดาก็บริการท่านทุกอย่างนะคะเกี่ยวบองก็ยังมีนะคะท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ กับขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะเข้ามาซื้อกับวรดาและอุดหนุนส่ง กำลังใจให้กันตลอดนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ